กูรู้อยู่แก่ใจกูนะเพื่อน กูรู้อยู่แก่ใจ โอเคว่าเพื่อนมึงมาฆ่ากูไม่เป็นไร กูปกป้องตัวเองเอาทำไมอ่ะ มาดิ มา วุฒนั่งวุฒยืนอยู่หน้า มาใครเข้ามาดิ เข้ามาเอ็นวุฒนั่ง มึงโลกกูว่าเอาฟังกู เข้ามากูให้มันยิง กูให้มันยิงฟุตบอลให้มันยิงเลย
ลูกนี่ลูกบัง
ฟังดิ
บังลูกนี่ลูกนะบัง
มึงดูดิ มันย่ำกูจมดินเลยป่ะ
นี่ผมนะบัง
บัง
บังนี่น้องนะเนี่ย
บัง
น้องขอนะ
นี่ไง
หลาน
บังให้ไงแต่ดูสิ่งที่มันทำถ้าบังไม่พกบังตายป่ะ บังตายป่ะเอ็นกูรู้ว่ามึงอยากให้เขาฆ่ากูกูรู้อินใจเย็นๆอินไปเลยอินอ่ะอินนะอินไม่ยุ่งอ่ะอินต้องไปนะครับ อินต้องไปถูกบังฟุตบังพูดถูกไหมครับ อินต้องไปนะครับอินไม่เกี่ยวเข้าใจไหมครับ
บังไปเรื่อยแล้วไม่บัง
ตามนั้นเลยเฮีย มึงไม่มีเหตุผลเลยนะอิน มึงเห็นเขามาย่ำกูมึงย่ำตามเลยนะ ไอ้ตัด ไอ้เฮียกูมากับลูกกูเนี่ยกูบอกว่ากูจะมาเคลียร์เรื่องเงินกับน้องกูกูจะเอาเงินไปฝากครรภ์ลูกกูมึงอะไร มึงเป็นอะไรกันเนี่ย ลูกกูก็กลัวไปดิเฮ้ย กูกลัวพวกมึงปะเนี่ยไม่ได้กลัวนะ ไอ้เฮียกูต้องปกป้องลูกกูดิ ลูกกูทำอะไรผิด ลูกกูมันไม่ผิดเฮ้ยปะเนี่ย ถ้าลูกผมผิดผมให้ลูกผมกราบตีนนิสัยผมเป็นอย่างนี้ ผมจะกราบตีนพวกคุณเลยแต่สิ่งที่พวกคุณทำกับผมเนี่ยมันไม่ใช่ เข้าใจเปล่า คุณดูลูกผมนี่ว่าได้เรียนเปล่า อะ วุฒเข้ามานี่ดิ เดี๋ยวเคลียร์เองไม่เป็นไรวุฒกูบอกมึงว่ากูพามึงมาแล้วกูต้องพามึงกลับกูพูดถูกไหมกูพูดถูกไหม กูโตยังกูเป็นพ่อมึงไหม มึงฟังกูนะวุฒกูรักมึงนะสิ่งที่กูทำเนี่ย กูไม่อยากให้มึงเป็นแบบนี้ไม่อยากให้มึงไม่มีการศึกษากูอยากให้มึงมีการศึกษาเข้าใจเปล่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเอาชีวิตเราลูกชายเข้าใจไหมครับมันเป็นสิทธิ์ของเขาป่าไม่ได้กลัวเข้ามาเมื่อกี้มันตายเข้าใจเปล่าเนี่ยมีดกับรถตลาดจัดการไว้แล้ว เข้าใจเปล่าแต่บางพุทธต้องเข้าใจหนูนะบาง หนูนั่งปิดทางเลยหนูนั่งปิดทางเลยหนูรักบางอ่ะ บางไม่ได้อะไรนะ บางอะท้าได้มันเสียป่ะเสียของมาหนู ผมดีรักบางบางรู้เว้ย หนีไปเลยเชื่อบังดิ เนี่ยน้องผมยังเข้าใจผมเลยผมไม่ได้อะไรนะผมอ่ะพาลูกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อต้องการไปหาเมีย ฝากเมียพรุ่งนี้เอาเมียไปฝากครรภ์นี่คือเป้าหมายของผมผมไม่ได้มาตั้งใจมาหาทะเลาะคือว่าทะเลาะผมต้องมาคนเดียวถูกไหมครับอันนี้ผมพาลูกมาเพื่อต้องการจบธุระผมแล้วผมก็บินกลับไปนู่นแต่วันนี้คุณต้องการแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ผมดูเนี่ยดูสภาพลูกผมนะลูกผมก็ไม่ทำอะไรให้เขานะเมื่อกี้จะแทงลูกผมถ้าเข้ามาผมตวัดเด้า คือว่าผมรู้นะว่าบิ๊บแกเก่งตอนนี้อยู่กับพ่อตาแม่ยายแต่บางอะไรก็บอกว่าสิ่งที่ทำมันไม่ใช่เข้าใจเปล่า ทำเลยทุกวันเนี่ยผมนั่งให้ยิงเนี่ยผมมานั่งให้เขายิงนะเชื่อไหมผมลั่นวาจาไว้แล้วผมนั่งให้ยิง ผมนั่งให้ยิงนะ หลักฐานมีผมป้องกันตัวครับถือมีดดูแลลูกป้องกันตัวอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะใส่ร้ายผมผมถือมีดนั่นเป็นสิทธิ์ของเขา ผมไม่ซีเรียสนะ นั่นเป็นสิทธิ์ของเขา ผมปงนะผมไม่ปงนี่ผมตายเลยนะ ผมรู้ตัวเองนะครับ ผมรู้ตัวเองนะครับ เหนื่อยนะชีวิตดูลูกผมดิ ผมต้องมานั่งเฝ้าเขาอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมผมไม่เคยคิดทิ้งเขาเลยนะ ถ้าผมคิดทิ้งเขาเนี่ยผมพังเลยนะชีวิตผมอ่ะแล้วตลาดเก็บเลยนะ นี่ผมถนอมหัวใจลูกผมผมไม่ได้กลัวนะผมกลัว ผมไม่นี่แล้วนี่ลูกผมผมไม่อยากเห็นว่าอะไรว่าเราต้องใช้ต้องมีดกันนะไงกันมันไม่ใช่เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะตอนนี้นะครับเขาก็มากันหมดแล้วนะนี่นะ คนที่นี่ผมนะครับคนนี้เลย รถคันนี้เลยนะครับนี่นะคุยก่อนอันนี้เป็นกลาง ไม่เป็นไรมุดมาเข้ามาเข้ามามุดเข้ามามุดเข้ามามุดเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาดิมุดไอ้เหี้ยมึงเกินไปมึงไม่จบไอ้เหี้ยลูกกูกลัวเนี่ย
กูจะเอามึงไม่ได้ลูกมึง
มึงใจเย็นๆเนี่ยไอ้สัตว์ กูบอกว่ากูพาลูกเมียกูไปฝากครรภ์ก่อนแม่เย็ด
ฝากกันตั้งแต่เช้าแล้วไอ้เหี้ยฝาก
ไอ้สัตว์ตังกูมีบ้างตอนเนี้ยไอ้บิ๊ก
กูรู้ได้ไง
กูมาตังไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องโตแล้วไม่เอาโตแล้วโตแล้ว
นี่นะครับสองคนพ่อและลูกนะครับมารุมผม นี่ไม่ได้ร้องนี่ความจริงคือความจริงเข้าใจเปล่า
จริงคุยอะไร
ความจริงคือความจริง
จริงเนี่ยคนเยอะเนี่ย
หวยกูไม่เอาลูกกูมากูไม่ให้ลูกกูเห็นไอ้มุด
โอ้นี่มึงอย่าคิดตีน
กูยอมรับขี้ตีนยอมรับแล้ว
เฮียในโซเชียล
โอเครู้เรื่อง
นี่กูเนี่ยเบอร์ใหญ่อย่างมึงกูเจอมาแล้วไอ้เหี้ยนี่มึงเบอร์โอ้ย
นี่ฟังนะบิ๊บอย่ากลัวลูกไปเก็บบ้านก่อนแล้วมาเลยเอาเด็กฟุตดีนนี่นะบิ๊บมึงใจเย็นๆดิ
ใจเย็นคุยแล้วคำพูดมึงอะใจเย็นหน่อย
ใจเย็นๆกูเอาลูกมาเนี่ยมาวุฒเอามาเลยคว้างมาคว้างมาคว้างมา คว้างมามุด คว้างมา คว้างมาดิไม่ใช่ใครจะเอาชีวิตผมยิงเลยผมมาให้ยิงเนี่ย มาให้ยิง มาให้ยิงกูมาให้ยิงไอ้สัตว์ กูมาให้ยิงเนี่ย มึงไม่ต้องมารอกูกูให้กระทืบอยู่แล้วเข้าใจป่ะไอ้กัส ไอ้กัสไม่ต้องมากัส ใจเย็นๆกูเอาลูกไปส่งก่อนไม่ให้ลูกกูเห็นเอาเปล่า เอาเปล่ากูเอาลูกไปส่งก่อน เออมาฟุตเดนเออฟุตเดนมาฟุตเดนมาเอาลูกไปส่งก่อนกับบัง โอเคเปล่าโอเคโอเคไปเอาไปก่อนกับบังเอาไปฟุตเดนเอากระเป๋าไป อันนี้กระเป๋าโชคเนี่ยเอาตังค์มาให้ครับฟุตเดนเอาตังค์ให้บังเลย 5,000 ไปด้วยกันนี่ไง เอาเงินไม้บัง 5,000 เดี๋ยวบังเอาลูกไปส่งก่อนลูกบังใจแตกแล้วหนู
เอานี่
ลูกบังใจแตกแล้วหนู
อะไร
บังไลฟ์สดก่อนเป็นหลักฐาน
แม่ว่าอะไร บอกว่าอะไร
นี่ไงผมมาเนี่ย ไม่ใช่ไม่เกี่ยวลูกผมเป็นใคร น้องนี่ผมเป็นใคร